โอเค พร้อมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2แฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวสวมใส่นะครับ EP ที่ 2สำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Zoom Mercurial Vapor 16 คู่สีฟ้าคู่นี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองได้รีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ รีวิวข้อมูลตัว upper สีสันต่างๆนะครับ ลวดลายเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ รีวิวให้ดูใน EP ที่1นะครับ EP แรก รีวิวให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้อยากจะดูรีวิว หรือว่ายังไม่ได้ดูรีวิวนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เข้าไปแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันนะครับ เวลามีรองเท้าคู่ไหนใหม่ๆ ก็จะได้มีการอัปเดตแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ คราวนี้นะครับได้เวลาที่จะมารีวิวสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ให้ดูกันนะครับ บอกได้เลยว่า สวยมากๆนะครับ สวยงามอ่ะเดี๋ยวใส่กันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ สินค้าที่ผมนำมารีวิวตอนนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ไซส์ที่ผมนำมารีวิวนะครับ ก็คือ US 8 UK 7 EUR 41 แล้วก็ CM 26 นะครับ CN 260 นะครับ ก็คือเป็นเบอร์ 41 นั่นเองนะครับ ที่ผมสวมใส่ในทุกๆ ครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะสั่งซื้อรองเท้ารุ่นนี้นะ ตัว MV16 ตัวนี้นะครับ ก็ขอแนะนำว่าให้สั่งตรงตรงไซส์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเผื่อไซส์นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ เท้าบานใส่ได้นะครับ ผมเองก็คนเท้าบานนะเห็นไหมเนี่ย หน้าเท้าของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ก็ทำออกมาได้ ไม่ถือว่าจะเรียวเท่าไหร่นะครับ แต่คนเท้าบานก็ใส่ได้นะสำหรับเจ้าตัวรองเท้า MV16 ตัวนี้นะ ใส่แล้วพอดีเท้ากระชับนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเลยก็แล้วกันนะครับมาเรามาใส่เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เราขยับเชือกรองเท้าออกก่อนนะครับ เพื่อจะได้ใส่ได้ง่าย ๆนะครับ สีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ กับเชือกรองเท้านะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวสีฟ้า เส้นเชือกรองเท้าก็จะเป็นเชือกเส้นแบน เชือกเส้นใหญ่นะครับ ก็ใส่เลยก็แล้วกันนะครับ การสวมใส่ก็ถือว่าไม่ได้ใส่ยากอะไรนะ ขยับไปทีละนิดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับรีวิวในการสวมใส่รุ่นนี้มา หลายสีแล้วนะ เริ่มตั้งแต่สีขาวใช่ไหมแล้วก็มาสีซาฟารีน แล้วรวมมาถึงสีดำนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่สวยพอสมควรนะครับขอผูกเชือก ก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับอีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะครับแล้วก็ เอาเชือกรองเท้าขยับเชือกรองเท้าออกก่อนนะ นี่นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ความรู้สึกแรกนะครับ ใส่แล้วกระชับนะครับ ฟังจากเสียงบริเวณข้อเท้าผมนะ เนี่ย ใส่แล้วมันจะกระชับเท้าพอดีเป๊ะเลยถ้าใคร สั่งไปตัวที่ตรงกับไซส์ของเท้าตัวเองนะไม่ต้องเผื่อไซส์นะครับไม่ต้องเผื่อไซส์นะรุ่นเนี้ย สั่งตรงๆไซส์ได้เลยนะครับ ก็ สั่งแล้วก็นี่ผูกเชือกรองเท้านะครับ ความยาวของเชือกรองเท้าเมื่อผูกเสร็จนะครับ ก็จะยาวอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่ ประมาณนี้เลยนะครับเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วผมขอยืนดูแป๊บนึง นี่ ความรู้สึกคือ ใส่แล้วพอดีเท้า กระชับเท้า พอดีเท้าแบบเป๊ะๆเลยนะครับด้านข้างเท้า นี่เห็นไหม มันจะพอดีแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ ด้านหลังเท้านะครับ โอบกระชับดีเลยนะครับไม่มีส่วนไหนที่รัดเท้าจนทำให้รู้สึกเจ็บหรือว่ารู้สึกปวดไม่มีเลยนะครับ ด้านข้างเท้านี่ นะครับด้านหน้าเท้านะครับจะเหลืออยู่ประมาณปลายนิ้ว ก้อยแค่นี้เองนะครับ นี่จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับเหลืออยู่นิดเดียวนะครับนิดเดียว เหลืออยู่นิดเดียวจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเต็มเท้านะนี่ ก็ถือว่าเต็มเท้านะครับก็ไม่ได้เหลือเยอะอะไรเลยนะครับเหลืออยู่นิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆนะครับบริเวณด้านส้นเท้านี่ บริเวณรัดข้อนะครับ ต่ำกว่าตาตุ่มลงมานะครับ ข้างเท้าด้านในนะส่วนข้างเท้าด้านนอกก็จะอยู่ ต่ำกว่าตาตุ่มลงมาตรงนี้นี่ นะครับ นี่ บริเวณส่วนที่ รัดข้อเท้านะครับ ส่วนที่เป็นวัสดุผ้า นะครับก็รัดข้อได้ หุ้มรัดข้อ ทุกส่วนเลยนะครับรัดข้อทุกส่วนเลยนะครับ น้ำหนัก ถือว่าเบานะครับถือว่าเบาเมื่อสวมใส่เสร็จแล้วนะครับ เมื่อสวมใส่แล้วก็ถือว่าน้ำหนัก เบา ไม่ถือว่าหนักมากก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ ตัว upper นะครับชุดพื้นนะครับ สวยจริงๆเดี๋ยวผมยืนให้ดูนี่ นะครับ พื้นรองเท้ารุ่นนี้นะบอกเลยว่า ล่าสุดผมเอาไปลองเล่นกับสนามหญ้าเทียมดูแล้วนะครับ สนามหญ้าเทียม ใส่ได้นะครับใส่ได้นะแต่สนามหญ้าเทียมของผมที่เล่นอ่ะมันเป็น สนามหญ้าเทียมที่เกรดคุณภาพของสนามค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใส่ได้นะใส่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเจ็บหรือว่า ปุ่มยาวเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับด้านหน้าเท้า เท้าขวานะครับข้างเท้า ด้านนอกเท้าขวานะครับนี่ ข้างเท้าด้านในนี่ นะครับ ข้างซ้าย เท้าซ้ายนะครับด้านหน้าเท้า ข้างเท้าด้านในนะครับเท้าซ้าย ข้างเท้าด้านนอกนะครับเท้าซ้าย ด้านส้นเท้านะครับ ชุดปุ่มนะครับ สีของปุ่มพื้นนะครับ สวย สวยมาก เดี๋ยวผมมาแชร์ประสบการณ์ในการเอาไปใส่เล่นสนามหญ้าเทียมก็แล้วกันนะครับแต่ตัวที่ผมเอาไปเล่นสนามหญ้าเทียมไม่ใช่สีนี้นะแต่เป็นรุ่นนี้นะครับ ลองเอาไปเล่นสนามหญ้าเทียมที่มีหญ้าเทียมที่แบบฟูๆนะครับแล้วก็มีเม็ดยางดำๆนะครับแล้วก็หญ้าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับลองเอาไปแล้วนะครับรู้สึกว่าโอเค ใส่ได้นะครับใส่ได้ในความรู้สึกผมนะ ก็ ใส่วิ่งได้นะครับแต่ถ้ายืนระยะยาวๆนะครับก็น่าจะทำให้ปวดเข่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นปุ่มแบบ FG อยู่แล้วใช่ไหมมันไม่ได้ออกแบบ มาให้เล่นสนามหญ้าเทียมแบบจริงจังอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าใคร เอาไปเล่นสนามหญ้าเทียมนะครับถ้าเอาไปเล่นไม่นานหรือว่าเอาไปเล่นที่สนาม ไม่มีหญ้า แบบจริงจังอ่ะเป็นหญ้าสั้นๆอะไรแบบนี้ก็ไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเป็นหญ้าแบบฟูๆหญ้าแบบเต็มสนามจริงๆนะครับก็เอาไปใส่ได้นะครับแต่ตอนที่ผมเอาไปใส่ผมไปใส่แค่ครั้งเดียวนะมัน ปุ่มอะไรมันก็ไม่หลุดนะแต่ถ้าคิดว่าถ้าเอาไปใส่เล่นบ่อยๆก็น่าจะมีปุ่มหักกันบ้างเหมือนกันนะเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับก็แนะนำเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้มันเป็นปุ่ม FG หรือว่าปุ่ม firm ground ที่เล่นสนามหญ้าปกตินะครับก็แนะนำเอาไปเล่นสนามหญ้าปกติดีกว่านะครับแต่ถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นสนามหญ้าเทียมก็ระวังไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็เอามาดู รีวิวให้ดูกันแบบ ชัดๆสวยๆกันเลยสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Zoom Mercurial Vapor 16 นะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับมีจำหน่ายมีขายตั้งแต่ไซส์ 38 ถึง 45 นะครับ 38 ถึง 45 สอบถามข้อมูลมาได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองมีอยู่2แฟนเพจนะครับสอบถามข้อมูลมาดูสินค้าได้นะครับ มาดูภาพสินค้าได้หรือว่าอยากจะดูสินค้าตัวอื่นๆที่มีขายก็ดูได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับยังไงแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ามีรองเท้าคู่ไหน เข้ามารีวิวคอยอัปเดตอยู่ตลอดเวลาก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ สวย ต้องยืนยังไง ยืนยังไงให้เท่ บิดเท้าให้ดูเลยเนี่ย โอเค กระโดดให้ดูด้วย นี่ ปุ่มไม่หักไม่หลุดนะ ครบนะครับ